รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ซอนได้พามาที่ตำบลปะดังอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะหมู่บ้านแหลกๆเทอยู่ระหว่างชายแดนไทยกับมาเลเซียโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีแดนพรมแดนเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะเทกระตุ้นในเรื่องของการค้าขายชายแดน มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางศาสนสถานแหล่งธรรมชาติ และวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะพี่ซอนนะคะ ก็ได้มีนัดกับท่านนายกกอริกหากมุซานะคะ นายกเทศมนตรีตำบลปะดังเบซาเป็นไกด์พาเที่ยวชุมชนของตำบลปะดังเบซาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ รายการชุมชนเล่าเรื่องนะคะพี่ซอนได้พาคุณผู้ชมมากันที่เทศบาลตำบลปะดังนะคะ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาคุณผู้ชมแน่นอนค่ะว่าถ้ามาที่นี่นะคะพี่ซอนก็จะพาคุณผู้ชมมาดูแหล่งท่องเที่ยวรวมมาถึงชุมชนนะคะ ว่าที่นี่เขามีของดีอะไรกันบ้าง และตอนนี้คุณผู้ชมพี่ซอนนะคะ อยู่กับบรรยากาศแล้วก็รวมไปถึงท่านนายกเทศบาลตำบลปะดังนะคะ สวัสดีค่ะนายก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนายกตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนกันคะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่หน่วยพิทักษ์ป่าผาดำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในหมู่11ครับบ้านบาโรยนะครับ ของตำบลปะดังครับผม
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะใครที่แบบหลงไหลในเรื่องของธรรมชาติพี่สอนแนะนำเลยว่าให้มาที่นี่แต่ก่อนที่ว่าเราจะไปชมธรรมชาติของอุทยานแห่งนี้ต้องถามนายกก่อนเลยว่าในพื้นที่ของที่นายกรับผิดชอบเนี่ยค่ะมีทั้งหมดกี่หมู่บ้านคะ
ครับ ครับในตำบลปะดังมี 11 หมู่บ้านครับ
ค่ะ
ครับซึ่งที่สถานที่นี้คือหมู่11ครับ
หมู่11
ครับบ้านบาโรยครับผม
บ้านบาโรย
ซึ่ง
ค่ะ
มีป่าไม้มีอุทยานแห่งชาติอยู่ที่นี่ครับป่าผาดำครับผมที่นี่เป็นที่สวยมากมีป่าไม้ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากมีสัตว์ป่านานาชนิดครับที่หายากก็มีนะครับ
ก็ถือว่าเป็นป่าที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์
มากครับมากครับ
เพราะว่ามานี่อยากจะบอกบรรยากาศนี่คุณผู้ชมตั้งแต่ที่พี่สอนขับรถเข้ามาเนี่ยเห็นเลยว่าตลอดสองข้างทางนี้เขียวขจี
ครับ
ค่ะ ก็คือความสมบูรณ์นั่นแน่นอนเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่เรากำลังนั่งอยู่ก็มีลำธารเรียบร้อย นอกจากเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ละพี่น้องประชาชนในพื้นที่อะค่ะ เขาประกอบอาชีพอะไรกันนะคะ
ครับในพื้นที่ของตำบลปะดังนะครับ
ค่ะ
ก็ ภาคเกษตรเป็นประมาณสัก 90 ครับ 90% เลยเกือบ 100% นะครับแต่บางส่วนนะครับไปรับจ้าง
ค่ะ
ในเมืองครับอาจจะเป็นไปใช้แรงงานในเมืองบางส่วนนะครับจริงๆแล้วชาวบ้านจะอยู่ถิ่นครับอยู่ที่ท้องที่มากครับ 90% ครับก็กรีดยางแล้วก็ทำสวนผลไม้ครับ
ค่ะแน่นอนเลยว่าถ้าคนแบบได้ยินชื่อว่าวันนี้เรามากันที่ปะดังเบซามันก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นก็คือมีด่านชายแดนด้วยใช่ไหมคะอันนี้ก็
ครับผม
นี่จะเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวด้วยไหมคะ
ครับครับปะดังก็คือหมู่สองนะครับปะดังอยู่ในหมู่สองจะเป็นหมู่สองหมู่
ที่เป็นด่าน
ครับเป็นด่านครับอยู่ในหมู่สองของตำบลปะดังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆก่อนจะเข้าไปถึงหมู่สองมันจะมีหมู่หนึ่งแล้วก็หมู่เก้านะครับถึงด่านปะดังแล้วข้ามมาทางในครับเป็นป่าไม้แล้วก็มีชาวบ้านทำเกษตรกรรมนะครับจริงๆแล้วนะครับในเขตของเรานี่
ค่ะ
มีหลายๆอย่างในการน่าท่องเที่ยวนะครับในการดูแลแล้วก็มี
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนก็หลายหลายหลายอย่างครับผม
ค่ะนายกคะถ้าพูดถึงนี่ปะดังนี่พี่สนมีความสุขมันกว้างมากเลยนะพอที่เราขับรถมานี่รู้สึกโอ๊ยทำไมอาณาเขตมันถึงแบบโอ้โฮกว้างมากประมาณเท่าไรได้คะอาณาเขตเนี่ย
กว้างมากครับกว้างมากครับ ครับผม โอ้กว้างมากครับครับ อาณาเขตจะประมาณรวมๆก็162ตารางกิโลเมตรครับ
อ๋อ
บอกกว้างมากครับกว้างมากซึ่งประชากรก็เป็นหมื่นนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าเราก็ ช่วยๆกับชาวบ้านก็ช่วยกันในการดูแลพื้นที่ครับผม
ค่ะ แน่นอนว่าเที่ยววันเดียวไม่หมดคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้พี่สอนให้นายกเลือกเลยว่าจะพาพี่สอนเที่ยวไหนบ้าง
ไม่หมดครับไม่หมด
ที่แน่ๆก็คือว่าตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแล้วเราก็ต้องเที่ยวอุทยาน
ครับผม ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะให้หัวหน้าอุทยานอะพาพี่สอนไปแต่หลังจากนั้นไปไหนกันคะ
ครับผม ครับที่ไม่แพ้ที่ไหนเลยก็วัดถ้ำเขารูปช้างครับ
แน่นอนเลยพอพี่สอน search ในโซเชียลด้วยมันขึ้นมาเลยค่ะว่าวัดเขารูปช้าง
ครับผมครับ ครับ ครับวัดถ้ำเขารูปช้าง
สวยงามมากๆวัดถ้ำเขารูปช้างใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
แล้วก็มันถ้าดูในอินเทอร์เน็ตนะคะพอพี่สอนก็ search ข้อมูลมาแล้วว่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ
ครับผม
พุทธคยา
ครับ
ค่ะของประเทศอินเดีย
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปชมความสวยงามของวัดเขารูปช้างแล้วก็รวมไปถึงสักการะบูชา
ครับ
องค์พระพุทธเจ้าแล้วก็รวมไปถึงองค์เทพต่างๆแล้วก็รวมไปถึงคุยกับท่านเจ้าอาวาสค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปสักการะบูชาแล้วก็ไปเยี่ยมชมวัดถ้ำเขารูปช้างพี่สอนต้องขออนุญาตนะคะให้นายกแล้วก็รวมไปถึงท่านหัวหน้าอุทยาน
ครับ
พาเที่ยวที่นี่ก่อน
ครับ
ไหนๆเรามาแล้วคุณผู้ชมต้องพาไปดูค่ะว่าความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเนี่ยมันสวยงามขนาดไหนแล้วที่สำคัญมันเหมาะมากเลยกับคนที่ชอบแบบ adventure ชอบธรรมชาติชอบดูนกอะไรต้องมาที่นี่ค่ะก่อนที่ว่าจะเดี๋ยวเราจะไปนั้นค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในส่วนของทางหัวหน้ากันนะคะ
ครับ ครับผม
พื้นป่าผาดำนะคะ ก็เป็นพื้นที่ป่าพื้นใหญ่ของจังหวัดสงขลา เป็นป่าดิบชื้น มีทางน้ำหลายสายนะคะ เป็นพื้นที่ต้นน้ำที่สำคัญ แล้วก็รวมไปถึงเป็นป่าพื้นใหญ่พื้นหนึ่งที่ติดกับประเทศมาเลเซีย มีความสมบูรณ์ของธรรมชาติ เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่โอโซน แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่สามารถให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาพันธุ์ไม้นานาพันธุ์ รวมไปถึงกิจกรรมส่องนกนะคะที่ทางหน่วยพิทักษ์ป่าผาดำได้เตรียมหอดูนกไว้ในพื้นที่ ตอนนี้คุณผู้ชมคะเมื่อกี้นะคะหัวหน้าก็ได้สอนให้พี่สอนนะคะในการดูนกเรียบร้อยแล้ว ก็มี เหมือนกับที่หัวหน้าบอกว่าก็อาจใครจะโชคดีก็จะได้เห็นนกแตกต่างกันไปแต่ว่าถ้ามาก็คือว่าได้เห็นแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฟังนะคะเงียบๆค่ะ
ครับ
มันจะได้ยินเสียงนกอยู่ตลอดเวลา อย่างน้อยมันก็คือเห็นความอุดมสมบูรณ์ นอกจากที่ว่ามาดูนกมาเดินป่าแล้วยังมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกไหมคะหัวหน้าคะที่นี่
กิจกรรมที่นี่ก็มีหลากหลายแต่ว่าให้ศึกษา เรียนรู้ ไม่ว่าการ แนะนำ
ค่ะ
สิ่ง ที่ให้กับพวกน้องๆ ที่เข้ามาสัมผัสในพื้นป่าตรงนี้เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน
อืม
เป็นเครื่องจักสาน
อืม
เป็นพืชคลุม ที่ว่าใจช่วยได้ที่ชาวบ้านบางส่วนดอกยา เจ้าหน้าที่ก็ ไม่จำกัดว่า แต่ ไม่จำกัดว่าต้องเอาปริมาณคนเท่าไหร่ ที่ทำได้เจ้าหน้าที่ก็ให้ความร่วมมือกับชาวบ้านเพื่อ
อืม
เป็นการอนุรักษ์เป็นการดูแลพื้นป่าโดย
อืม
ชาวบ้านด้วยกันเองในส่วนของตรงนี้
ค่ะ
ทางหน่วยก็ให้ความสำคัญมากและจัดโซนแต่ว่าให้ชาวบ้านได้จ่ายประโยชน์สิ่งที่จ่ายประโยชน์เราจัดโซนให้ว่าตรงนี้ก้าวได้ตรงนี้ว่างาม
อืม ถือว่าเอาได้ใช่ไหมคะ อ๋อ อ๋อ
มันเป็นต้นแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นป่าต้นน้ำแล้วก็ป่าเป็นหัวใจหลักของชุมชนด้วยก็คือว่าชุมชนก็สามารถที่มาเอาพืชบางอย่างเนี่ยไปได้ในบริเวณที่ว่าเรากำหนดใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยกันดูแลธรรมชาติของบ้านเรานี่แหละให้คงอยู่กับชุมชนของเราให้นานที่สุดนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะยังมีที่พักด้วยใช่ไหมคะวนา
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับเป็นที่ปักนี้ก็ได้สร้างเพื่อรับรอง
ค่ะ ค่ะ
ให้ชาวบ้านประชาชนทั่วไปที่เข้ามาสัมผัส ในหน่วยพิทักษ์ป่าป่าดำเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าต้นนาช้างแห่งนี้ ให้ชาวบ้านสัมผัสได้100%ว่าที่นี้เป็นที่ธรรมชาติโดย ไม่มี สิ่งแปลกปลอมหรือว่า มลพิษที่มาทำลาย ในส่วนของ ธรรมชาติแห่งนี้ได้เพราะธรรมชาติแห่งนี้เป็นพื้นป่าที่ใหญ่ และเป็นที่พื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์ของอำเภอสะเดา เป็นแหล่งผลิตน้ำอากาศที่ให้ชาวบ้านได้รับ ได้ผ่อนคลายหรือให้ประโยชน์ทางจิตใจหรือร่างกายมีลำน้ำลำไหลให้พวกน้องๆได้เล่นได้แบบนี้ครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็อย่างที่หัวหน้านะคะได้บอกว่าป่าแห่งนี้มีความสำคัญแล้วก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยให้กับชุมชนของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำที่ว่าใช้ประโยชน์เป็นปัจจัยสี่ให้กับชุมชนแล้วก็รวมไปถึงเป็นอีกหนึ่งศูนย์ใหญ่เลยในการฟอกอากาศ
ใช่ครับ
ให้กับพี่น้องในพื้นที่เพราะฉะนั้นค่ะเราต้องช่วยกันอนุรักษ์พื้นป่าของเราให้คงอยู่กับพื้นดินพื้นที่แล้วก็ชุมชนของเราต่อไป ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะคุณผู้ชมคะอยากจะมาแบบว่าเดินลุยป่ามาชมธรรมชาติมาดูนกมาสัมผัสกลิ่นอายของธรรมชาติมาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็รวมไปถึงมาเล่นน้ำเย็นฉ่ำก็สามารถมาได้เลยที่ไหนหัวหน้าบอกอีกทีหนึ่งเลยค่ะ
ครับ ที่ตรงนี้ขึ้นกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตัวนาจางแต่พื้นที่แห่งนี้เป็นหน่วยพิทักษ์ป่าป่าดำและมีหอดูนก
ค่ะ
ชมนก เป็นการเรียนรู้ของนักศึกษาและนักเรียนพวกน้องๆที่เข้ามาสัมผัสได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่หน่วยให้บริการ
ค่ะ
ตลอด ไม่มีการปิดครับ
ค่ะ โอเคคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะพี่สนต้องขอขอบคุณนะคะทางหัวหน้ามากๆเลยถือว่าพาพี่สนมาดูนกแต่ว่าตอนนี้ค่ะต้องขออนุญาตแล้วแหละต้องขอไปดูนกอีกว่าวันนี้พี่สนจะเจอนกอยากเจอนกเงือก
นกเงือกตอนนี้จะมีอีกครั้งก็เย็นๆนะครับ
แต่ว่าพี่สนอาจจะดวงดีก็ได้ค่ะเพราะว่านกเงือกนี่เป็นสัญลักษณ์นกของความรักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพี่สนว่าพี่สนต้องเจอแน่นอนเดี๋ยวพี่สนจะไปส่องนกค่ะ
ครับ
หลังจากที่เรานะคะได้ชมความสมบูรณ์ของธรรมชาติกันแล้วนะคะพี่ซอนขอพามาดูอีกหนึ่งสถานที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญของคนในพื้นที่นะคะที่ว่าต้องแวะมาสักการะบูชาพร้อมกับชมความสวยงามของวัดเขารูปช้างเป็นพุทธสถานแล้วก็รวมไปถึงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่น่าเลื่อมใสศรัทธานะคะตั้งโดดเด่นอยู่กลางขุนเขาความงดงามของเจดีย์หินอ่อนที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเทือกเขาแก้วตั้งอยู่ที่หมู่ 6ค่ะตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่งได้ถูกจำลองขึ้นมาจากมหาเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียค่ะความสวยงามของเจดีย์นะคะที่ว่าลายล้อมไปด้วยภูเขาก็ไม่แปลกใจเลยที่ว่าเขารูปช้างแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ของพื้นที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาชมอย่างไม่ขาดสายค่ะ
เล่าที่ประวัติของวัดเขาลูกช้างต้อง เล่าถึงผู้ก่อตั้งวัดหลวงพ่อ ผู้สร้างวัดพระมงคลญาณคุณ ท่านเจ้าคุณมา ปี 2511 มา ปฏิบัติธรรมในถ้ำที่ถ้ำเจ้าแม่ ช่วงนั้น มาครั้งแรกก็มีพระไทย ชื่อหลวงพ่อทอง พาเข้ามาเป็นเพิ่มปฏิบัติธรรม ในที่ถ้ำ ปัจจุบันเรียกว่าถ้ำเจ้าแม่กวนอิม ก็มาปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อ ทอง เข้าพรรษา หลวงพ่อทองเป็นพระธุดงค์แล้ว เวลาพรรษาเขาก็อยู่นอกพรรษาแล้วก็เดินทางทั่วๆไป แล้ว หลวงพ่อทองเห็นว่าหลวงพ่อ พระมงคลญาณคุณก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมและมีศรัทธาแก่พุทธและชอบ เข้ากรรมฐานก็มอบหน้าที่ให้ท่านไปพัฒนาดูแลที่ถ้ำเขตนั้น แล้วหลวงพ่อ ก็ มีรับหน้าที่ดูแลกับพัฒนาถ้ำแล้ว ใน ปี 2510 กว่า 45 ก็เริ่มพัฒนาที่ถ้ำเจ้าแม่ก่อน สร้างรูปเจ้าแม่ยืน9 เมตร ตอนนั้น เขตนี้ยังเป็นป่าธรรมชาติไม่มีถนน ที่พุทธคยาเอาแบบนั้นสร้างแล้วหลวงพ่อก็ เขียน ให้โยมเขียนแบบว่าอันนี้ชาวต่างชาติเข้ามาเมืองไทยสร้างวัดก็พาวัฒนธรรมจีนนะ แล้วก็ร่วมกับที่ พุทธคยาแบบมาจากอินเดีย แล้วก็มาถึงประเทศไทยสร้างที่ดินมาประเทศไทยก็มีวัฒนธรรม3อย่าง เช่นที่ เสานี้ก็มีมังกรนะ เช่นแทนจีน แล้วพุทธรูปนี่เป็นของอินเดียนะแบบไม่ใช่ไทยนะ แบบอินเดียแล้วก็ มีช่าง ของคนไทยอ่ะ ชาวไทยช่างไทยก็มาช่วยทำก่อสร้างนะ เพราะ นี้ เรา สร้างแล้วสวยงาม คนเข้ามาเที่ยววัดเกิดศรัทธา ก็อยากชวนเพื่อนเข้ามา บูชาทำบุญอะไรต่างๆนะ ทำให้ เขตนี้และจังหวัดนี้มีหน้ามีตาทั่วเมืองไทยก็เหมือนกัน เดี๋ยว ที่วัดจริงๆตั้งแต่เริ่มต้น หลวงพ่ออยู่ 2511 ถึง 2540 กว่านะจนสร้างเสร็จนะทุกอย่างมีสมบูรณ์นะ มีโบสถ์มีโรงเจมีที่พักอะไรมีห้องประชุมอะไรมีโรงธรรมอะไรทั้งหมดสร้าง40 ปีสำเร็จ
นี่เราก็มาอยู่ในส่วนของชั้นที่2ของวัดเขารูปช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะระหว่างทางเมื่อสักครู่นี้ที่แม่ชีนะคะได้พาพี่ซ่อนขึ้นมา ระหว่างบันไดอะค่ะมันก็จะมีเรื่องราวของพุทธประวัติที่สามารถให้เราชาวพุทธแล้วก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะได้ศึกษาในเรื่อง
กุศโลบายของ
กุศโลบาย
ใช่
หลักธรรมด้วยนะคะเพื่อเป็นการแบบเตือนสติให้แง่คิดเกี่ยวกับชาวพุทธหรือว่านักท่องเที่ยวที่ได้มาเยี่ยมชมที่นี่และเมื่อมาถึงชั้น2เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
อุโบสถเอาไว้บวชพระ
อ๋อ ค่ะเป็นอุโบสถเอาไว้บวชพระเหรอคะ
ใช่คือชั้นหนึ่งนี้จะเป็นพิธีกรรมของจีนไง
อ๋อที่นี่ก็คือจะทำสองพิธีกรรม
ใช่
แบบจีนนั่นก็คือว่า
ของมหายานข้างล่างจะทำแบบของมหายาน
ข้างล่างจะทำแบบมหายานแบบจีน
ใช่ค่ะ
แล้วพอชั้นสองนี้ก็จะเป็น
แบบไทย
ก็คือการบรรพชา
ใช่
พิธีกรรมต่างๆอุโบสถของแบบพุทธเลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่า คนที่อยากจะมาบวชก็คือแจ้งความประสงค์ได้อย่างนั้นใช่ไหมคะว่าจะบวชแบบในส่วนของมหายานหรือว่าจะบวชแบบในส่วนของ บรรพชาอุโบสถ ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็สามารถที่จะเลือกได้
ใช่แต่ว่ามหายานนี้คือเราแค่บวชให้ได้แค่ว่าศีล8หรือศีล10เพราะว่า ถ้าศีลแบบภิกษุหรือภิกษุณีจะต้องไปรับที่ต่างประเทศไง
อ๋อ มันจะมีความแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
คือเพราะอะไรจะต้องไปรับที่ต่างประเทศ
เพราะว่าที่ประเทศไทยนี้จะไม่มีภิกษุณีไง
อ๋อ
แล้วของมหายานพระก็ต้องไปที่ต่างประเทศ
อ๋อก็เลยได้แค่ศีล8เท่านั้น
ใช่
ของมหายาน
ใช่
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็เป็นที่ศูนย์รวมสักการะบูชาของพี่น้องในพื้นที่ของปะดังเบซาใช่ไหมคะก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมแล้วก็รวมไปถึงมาสักการะบูชาได้ค่ะก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยนะคะกับวัดเขารูปช้างแห่งนี้ค่ะ ก็มาในส่วนของชั้นที่ 3 พอเข้ามาถึงก็สวยงามเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูป
พระพุทธรูป
จ้า
ค่ะตอนนี้ชั้นที่3นี้จะเป็น ประเทศของอินเดียแล้ว
หมายถึงว่า
คือส่วนใช่บรรยากาศแล้วก็จุดที่ว่าหนึ่งจะเป็นจีนสองเป็นไทยสามคืออินเดียคือผสมผสานไงคะ
บอกว่าเป็นอินเดียคะ
ก็ทรงรูปทรงใช่
รูปทรงของตัว
ใช่
ตัวอาคาร
ใช่ค่ะ
อ๋อ ชั้นที่หนึ่งไทย
ใช่
ชั้นที่สอง
ชั้นที่หนึ่ง
อ๋อ
จีน
จีน
ที่สองไทย
ชั้นที่สามคือ
อินเดีย
มันก็จะเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
และที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปในโซนของทั้งของไทยพุทธเองแล้วก็รวมไปถึงของ พม่า
พม่า
ก็สามารถที่จะมา
จีนก็มีนะ
จีนก็มีด้วย
มีพระสังกัจจายอยู่
อ๋อมีพระสังกัจจายอยู่นะคะแอบเสาอันนี้อยู่เดี๋ยวก็เราไปดูกันก็สามารถที่จะมาสักการะบูชาทั้งแต่ละชั้นได้
ใช่ ใช่
ความสวยงามของหินอ่อนนะคะเทวาถูกเรียงต่อกันเป็นชั้นๆกลายเป็นสถาปัตยกรรมเทวโดดเด่นมีการแกะสลักรอบเจดีย์เริ่มก่อสร้างเมื่อตอนปี 2511 นะคะโดยเจ้าอาวาสแล้วก็รวมไปถึงศิษยานุศิษย์จากประเทศสิงคโปร์ปัจจุบันนี้วัดเขารูปช้างมีพระอธิการโฮชีชันทโกเป็นเจ้าอาวาสค่ะซึ่งท่านเจ้าอาวาสนะคะก็ได้เป็นชาวสิงคโปร์วัดเขารูปช้างนี่ค่ะก็ได้ถูกแบ่งออกเป็นชั้น ชั้นแรกนะคะก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ภายในพร้อมกับสถาปัตยกรรมที่สวยงามมีการผสมผสานกับสถาปัตยกรรมของจีนโดดเด่นด้วยเสารูปมังกรฝาผนังค่ะก็มีการวาดลวดลายเทงดงามค่ะ และระหว่างทางขึ้นบันไดชั้นที่2นะคะก็ได้ชมความสวยงามของฝาผนังเทบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติและเมื่อมาถึงชั้นที่2นะคะก็ได้ชมวิวธรรมชาติเห็นเขารูปช้างค่ะแล้วก็สัมผัสถึงธรรมชาติที่แท้จริงและในส่วนของชั้นที่3นะคะก็จะเป็นชั้นเทมีสถาปัตยกรรมผสมผสานของอินเดียเห็นได้ว่าวัดเขารูปช้างนะคะก็ได้ถูกสร้างมาสอดแทรกเรื่องราวของการอยู่รวมกันในสังคมที่หลากหลายและการผสมผสาน3วัฒนธรรมก็คือไทยจีนและอินเดียค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากเทวพิซอนนะคะได้พาคุณผู้ชมนะคะเยี่ยมชมความสวยงามของวัดเขารูปช้างนะคะเทวาได้ ทำแบบลักษณะออกมาเป็นพุทธคยาเหมือนกับประเทศอินเดียนะคะก็เป็นสถานที่ตรัสรู้ของทางประเทศอินเดียนะคะก็เป็นหนึ่งเทวาความสวยงามมากๆเลยของเทในพื้นที่ของปะดังเบซานะคะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาหลังจากที่เราชมความสวยงามทั้งหมด3ชั้นด้วยกันค่ะชั้นแรกก็คือในโซนของจีน แล้วก็ชั้นที่2ก็คือจะเป็นไทย แล้วก็ชั้นที่3ก็เป็นอินเดีย หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมเทพิสอนเดินมาบริเวณวัดเขารูปช้างเนี่ยก็จะมีต้องเข้าถ้ำด้วยใช่ไหมคะท่านนายกคะแต่ว่าตอนนี้เราถึงปากถ้ำแล้วแต่ก็ต้องมีข้อควรที่เราจะต้องปฏิบัติตามก็คือว่าต้องถอดรองเท้านะคะแล้วก็ใส่ในถุงผ้าที่ทาง
ครับผม
วัดได้เตรียมไว้นะคะอันนี้มีค่าใช้จ่ายไหมนะคะถ้าเกิดว่าใครมา
ไม่มีครับไม่มีค่า
ไม่มีใช่ไหมคะอ๋อก็คือว่ามาสามารถมาเอาได้แล้วก็ใส่รองเท้าไปแล้วก็หิ้วไปจนถึงทางออกใช่ไหมคะท่านนายกคะ
ครับเดินชมครับภายใน
ภายในก็จะมียืนชมแต่ว่าที่เห็นด้านล่างนี้ก็จะเป็น พุทธไสยาสน์พระใหญ่นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งเทวาถ้ามาวัดเขารูปช้างแล้วก็ต้องมาเยี่ยมชมความสวยงามนอกจากนี้ข้างในก็จะมีเป็นหินงอกหินย้อย
ครับ
ว่าแล้วเดี๋ยวเจ้าให้นายกนี่แหละแล้วก็พีๆทีมงานนะคะจากเทศบาลตำบลปะดังเบซานะคะพาชมพาเที่ยวกันที่นี่ไปกันเลยค่ะอย่าลืมนะคะก่อนเข้าจะต้องถอดรองเท้าให้เรียบร้อยใช่ไหมคะนายกคะ
ครับ ครับผม ครับผมครับเชิญครับผมครับ
ต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ
ครับผม
นี่แหละค่ะแบบนี้แหละค่ะถือไปให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าจะได้เน้นความสะอาดด้วยไปเลย ถ้ำเขารูปช้างนะคะบนภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ภายในวัดเขารูปช้างก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยมาเลเซียสิงคโปร์นะคะเนื่องจากถ้ำนะคะมีความสวยงามเงียบสงบเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจการนั่งสมาธิรวมไปถึงการปฏิบัติธรรมนะคะภายในถ้ำนะคะสิ่งแรกที่ว่าสัมผัสได้เลยก็คือความอลังการของถ้ำเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่เต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะมีองค์พระพุทธรูปปางต่างๆและภายในถ้ำนะคะก็ยังแบ่งออกเป็นถ้ำเล็กๆอีกมากมายค่ะ ธรรมชาติก็ไปมาแล้วนะคะพุทธสถานก็ได้ไปสักการะบูชากันแล้วอีกหนึ่งสถานที่ค่ะเทวพิซอนอยากจะพามารู้จักของปะดังเบซานั่นก็คือในเรื่องของการสร้างอาชีพนั่นก็คือการเลี้ยงปลากัดค่ะ
ถ้าถามว่ามาทำตรงนี้มันเหนื่อยไหมก็มันเหนื่อย
อืม
ซึ่งพี่อันจะบอกน้องๆทุกคนว่าถ้าข้ามาทำตรงนี้หนึ่งคือความอดทน
อืม
อดทนนี่ต้องมาเป็นที่หนึ่งเลยแต่ถึงที่เราพยายามศึกษาบางที คำว่าที่ว่าเราอีศึกษาไม่จำเป็นว่าต้องว่ามาแต่พี
อืม
คือเราจะมีกลุ่มเราจะมีอะไรให้น้องได้ค่ะไปศึกษาเรียนรู้แต่ว่าถ้าน้องมาถึงบ้านนี่พี่ยินดีให้ความรู้แบบตัวต่อตัวเลย
อืม
คือพี่นี่จ่ายหมดเลยไม่ว่าเป็นการตลาดหรือว่าการส่งออกหรือว่าอะไรการติดต่อชิปต่างประเทศพี่จ่ายหมดเลยแต่ถึงที่นี่รายได้น้องหน้าบางคนเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มมัน
ค่ะ อืม
บางที่เขาจะเป็นข้าราชการแล้วเขายังเลิกมาทำงานตรงนี้น้องบางคน
อืม
น้องรู้ไหมเป็นข้าราชการเขามีเงินเดือนเขามีงานหลักเขามีอาชีพแล้ว
อืม
เขายังเลิกมาเลี้ยงปลากัด
อ่า
ถ้าอีถามว่ารายได้มันดีไหมรายได้มันดีไหมก็เนี่ยน้องแล้วพี่อยู่ทุกวันนี้ไม่มีงานอื่นแล้ว
อืมเลี้ยงปลากัดอย่างดี
ทำงานนี้ในครอบครัว เป็นธุรกิจเล็กๆในครอบครัวก็สามารถอยู่ได้เนาะอยู่ได้สบายแล้วพูดถึงนั่นนะ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะนอกจากที่ว่าพี่สนจะพาคุณผู้ชมไปดูแลท่องเที่ยวแล้วก็รวมไปถึงมาดูเนี่ยฟาร์มปลากัดของพี่โบเทนีแล้วแต่ว่าสิ่งสำคัญที่พี่สนอยากจะให้คุณผู้ชมได้คิดสักนิดนึงก็คือว่าการจะทำอะไรก็ตามอ่ะหนึ่งมันต้องมีความอดทนแล้วก็ต้องมีความขยันแล้วก็ใฝ่รู้
ใช่ ใช่
แค่นั้นเองแล้วก็มันก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนพี่โบนะคะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พี่โบนะคะพาพี่สอนดูเนี่ยแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์ว่าตัวไหนที่แบบพี่โบแบบชอบที่สุดแล้วก็สวยที่สุดแล้วก็แพงที่สุดเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เป็นไงกันบ้างค่ะเที่ยววันนี้นะคะพี่ซอนได้พามารู้จักพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความสำคัญของชายแดนไทยมาเลเซีย พร้อมกับเรื่องราวที่ว่าทรงคุณค่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่ถือว่าเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของชาวสงขลานะคะ รวมไปถึงเป็นศูนย์รวมใจและก็ศูนย์รวมความศรัทธาของวัดเขารูปช้าง พร้อมไปด้วยแนวคิดในการสร้างอาชีพและรายได้อย่างการเลี้ยงปลากัดที่เรียกว่าเป็นที่ยอมรับ แล้วก็สามารถเป็นที่รู้จักของตลาดนะคะ กับการเลี้ยงปลากัดเจ้าสมิลาของฟาร์มพี่โบที่ว่าเป็นปลากัดประเภทสวยงามของประเทศไทยนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็คือเรื่องราวดีๆ สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนเสน่ห์ต้องมนต์เทปดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ